สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการของนาโต้นะครับได้มีการดำเนินการยกเลิกแผนที่มีการเสนอให้ชาติสมาชิกทั้ง สามสิบสอง ประเทศให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนมูลค่ากว่า หนึ่งแสนล้านยูโรตลอด ห้า ปีข้างหน้า ร่างแผนการดังกล่าวในการสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนตลอด ห้า ปีข้างหน้าที่ถูกเสนอโดยเยนส์ สโตลเทนเบิร์กนั้นได้มีการดำเนินการยกเลิกกันไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ตามแผนการของเยนส์ สโตลเทนเบิร์กนั้นได้ถูกตั้งคำถามจากสมาชิกนาโต้หลายชาติที่ต้องการคำชี้แจงเกี่ยวกับวิธีการและก็แหล่งเงินทุนโดยมีการรายงานนะครับว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมานั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลชาติสมาชิกนาโต้วิจารณ์ว่าแผนดังกล่าวมีเนื้อหาที่ไม่ชัดเจนและตัวเลข หนึ่งแสนล้านยูโรนั้นอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นปีเตอร์ซียาโตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของฮังการีโต้แย้งว่าเป็นแผนการที่กำหนดระยะเวลาให้การช่วยเหลือไว้ถึง ห้า ปีหมายความว่าสงครามในยูเครนนั้นจะต้องคงลากยาวต่อไปนานอีกหลายปีในขณะที่ทางด้านเยนส์ สโตลเทนเบิร์กนั้นอาจจะมีการเสนอแผนฉบับใหม่ที่จะเป็นการให้การช่วยเหลือยูเครนทั้งด้านการทหารและด้านอื่นๆมูลค่ารวมปีละ สี่หมื่น ล้านยูโรหรือว่า หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทแทนนะครับภายใต้แผนการใหม่นี้มูลค่าความช่วยเหลือที่แต่ละชาตินาโต้ต้องมอบให้กับยูเครนจะถูกกำหนดในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ต่อขนาดเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ซึ่งหมายความว่าเงินช่วยเหลือเกือบครึ่งหนึ่งอาจจะต้องมาจากสหรัฐอเมริกาโดยแผนการของเยนส์ สโตลเทนเบิร์กนั้นจะถูกเสนอต่อที่ประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของชาติสมาชิกนาโต้ในสัปดาห์หน้าในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีโรเบิร์ตฟิโก้ผู้นำของสโลวาเกียแสดงจุดยืนคัดค้านการตัดสินใจของประเทศตะวันตกหลายชาติไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเยอรมนีและฝรั่งเศสที่อนุญาตให้ยูเครนนั้นใช้อาวุธพิสัยไกลที่ได้รับบริจาคสำหรับการโจมตีเป้าหมายในดินแดนของรัสเซียโดยทางด้านนายกรัฐมนตรีโรเบิร์ตฟิโก้ก็เตือนว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นจะทำให้สันติภาพไม่เกิดขึ้นนะครับและก็จะยกระดับความขัดแย้งกับรัสเซียมากยิ่งขึ้นในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐอเมริกาเองนั้นก็ให้คำมั่นสัญญากับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับในการที่จะให้การสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณทางทหารชุดใหม่อีก สองร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้ผู้นำของสหรัฐนั้นได้มีการชื่นชมประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับที่ยังคงเดินหน้าสู้กับรัสเซียในแบบที่น่าทึ่งและย้ำว่าสหรัฐนั้นจะสนับสนุนยูเครนต่อไปอย่างไม่เปลี่ยนแปลงโดยความช่วยเหลือชุดใหม่มูลค่า สองร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐจะประกอบไปด้วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานกระสุนสำหรับไฮมาร์สกระสุนสำหรับระบบไฮมาร์สและระบบยิงจรวดด้วยปืนใหญ่เคลื่อนที่ที่มีความคล่องตัวสูงและก็กระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรและ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรอีกด้วยนั่นคือความเคลื่อนไหวนะครับในขณะที่งบประมาณของนาโต้นั้นเนี่ยครับที่เยนส์ สโตลเทนเบิร์กนั้นได้มีการยกเลิกไปก็คือกว่า หนึ่งแสนล้านยูโรนะครับหรือกว่า สี่ ล้านล้านบาทด้วยกันแต่ว่าก็จะมีการนำเสนองบประมาณก้อนใหม่ในขณะที่ฝั่งสหรัฐอเมริกายังคงที่จะเดินหน้าช่วยเหลือยูเครนอีกต่อไป นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ